สวัสดีครับ Mr Finance นะครับ คลิปนี้ ซ่อมเครื่องคิดเลข ห้าพันแปดร้อย พี ครับ ลูกค้าส่งมาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ก็ผมก็ลองดูแล้วก็เปิดไม่ติด ก็วิธีการแรกนะครับ ก็ให้กดรีเซ็ตข้างหลังนะครับ ตรงนี้ครับ หาอะไรที่มันไม่แหลมครับ จิ้มลงไป ติดไหมอ่าไม่ติด ประการแรกไม่ติดนะครับ ก็ลองเปลี่ยนฐานดู ก็ อ่าฐาน โอ้โห นี่ครับ ฐานนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเรียกฐานจีนนะครับ จะทำให้เครื่องเสียได้นะครับ เนี่ยน้ำกรดรั่วออกมาแล้ว ถ้าลงเครื่องนี้ก็จะงานใหญ่เลย ส่วน ฐานที่แนะนำก็เป็นอันนี้เลย ยี่ห้อนี้เลยโอเคครับ Panasonic Alkaline ซื้อที่ เอ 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 นะครับ ก็เล็ก ซื้อที่เซเว่นสี่ก้อน เก้าสิบบาท นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ขั้ว จะสังเกตนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับ มีสนิมเกอะกังตรงเนี้ย วิธีการแก้ก็คือ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง เนี่ยครับ อันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ก็อันเนี้ยมันมันมีพวก เพราะว่าเพราะว่าน้ำเพราะว่าน้ำกรดมันกัดนะครับ มันก็เลยทำให้มันเป็นสนิมเป็นขี้เกลือ วิธีการแก้ก็คือเอาคัตเตอร์หรือเนี่ยไขควงเนี่ยขูดขูด ขูดขูดเห็นไหมมันก็ออกบ้างนิดหน่อย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาสเปรย์ครับ สเปรย์นี่นะครับ สเปรย์พวกล้างแผงวงจรนะครับ ฉีด พอพอพอฉีดไปแล้วมันก็ เนี่ยครับ พอฉีดไปแล้วสนิมมันก็จะจะร่อนนะครับ โอ้ เออ ดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ก็แปรงสีฟันถูๆครับ แล้วก็มาดูสภาพ ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้จะใช้ได้เปล่า ผมลองแล้วกัน อาถานนี้นะครับ ใส่ไปเลย
โอ้ยหนาว ถ้านั่งนานๆนี่หลับแน่ เอาลงมาลงมาเปิดก่อนเปิดก่อนลูกเปิดก่อน
ยังไม่ติดนะครับ
เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เออเปิดตรงนี้อ่าลง
ยังไม่ติดนะครับ ก็ถ้างั้นก็เลยต้อง ถอดเครื่องดูครับ อย่างคลิปก่อนผมสอนถอดเครื่องนะครับ อันอันนี้ ก็
หมดสภาพเลย
น็อตตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยก็ได้ครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง
ลงมาหายง่วงเลย ลงมาหายง่วงเลย
เครื่องนี้ก็โอหมด ตั้งแต่ปีหนึ่งห้าครับ ก็หลายปีอยู่นะครับ หมดประกันศูนย์ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นของลูกค้า Mr Finance นะครับ ก็ ส่งมาซ่อมให้ฟรีครับ ผมก็จะพยายามเต็มที่ครับ เพื่อให้มันกลับมาใช้ให้ได้ใหม่ อ่าถอดถอดครบละ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้มันเราแกะตรงนี้ก่อน เพราะมันจะเป็นสลักล็อก อ่าอ่าพอเราแกะมาเสร็จเนี่ย มันก็จะหลุดง่ายขึ้น นี่ครับ คือถ้าใครไม่รู้ว่าตรงนี้มันล็อก มันมีที่ล็อกนะ แบบแกะไงก็แกะไม่ออกครับ
ไปช่วยป๊าป๊า
แล้วเราก็ดูที่ แผงวงจรโดยรวมครับ ว่ามันเป็นยังไง ขออนุญาตขยายแล้วกันนะครับ โอ้ my god เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
กดจึ๊กจึ๊กเหรอ
แล้วก็ตรงตรงนี้ มีขี้เกลือ บนแผงเป็นบางจุด นะครับ ก็คงต้องล้างทั้งแผง แล้วก็มาดูที่ขั้ว ดูที่ขั้ว ส่วนมากขั้วตรงนี้มันจะมักจะขาดนะครับ ขาดไหม ก็ไม่ขาดนะครับ ก็ก็ต้องลองล้างเครื่องดูก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะทำให้ มันลัดวงจรโดยที่เราก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ล้างทั้งแผงเลย แล้วก็ค่อยมาดูผลกัน นะครับ อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ การตรวจเบื้องต้น เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทราบปัญหาแล้วว่ามันไม่ได้เสียโดยที่ไม่มีสาเหตุ มันก็อาจจะมีสาเหตุที่แผงสกปรก หรือว่าเดี๋ยวจัดการที่ขั้วตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ดูว่าเป็นยังไง อ่ะแต่ก่อนอื่นผมมีมีมีวิธีอีกวิธีหนึ่ง ตะกี้ผมขัดตรงนี้ใช่ป่ะครับ มันอาจจะยังไม่ค่อยดี ผมก็เลยอาจจะใช้
เวลานั่ง รถไถไปไถมาในรถเขาก็จะง่วงจริง
ใช้ ใช้อ่ะฟอยล์ช่วยครับ เพราะว่าปลายมันอาจจะไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเราอย่างเงี้ย ไฟอาจจะเดินละ เออ ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว โอเค อ่ะก็สรุปว่าเคสนี้หลักๆก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะแก้ปัญหาคือเดี๋ยวผมล้างแบบดีๆอีกสักทีหนึ่งแล้วก็เอาฟอยล์หนุนไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าปลายมันอาจจะสนิมขึ้นแล้วก็ขัดยากแล้ว หรือว่าเราก็ถูๆอย่างเงี้ย ถูๆตรงสปริงมันก็ได้ แล้วก็ล้างตรงนี้ออก เพราะว่าจะได้กันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อ่า แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ลองดูเรื่อยๆครับ มีอะไรก็จะมาสอนให้ทับ สอนให้ดูครับ ไม่มีปิดบังครับ ถ้าลูกค้า Mr Finance ก็ซ่อมฟรีนะครับ บริการให้เต็มที่เลยครับ สวัสดีครับ